พ่นยาไม่ทั่วหัวพ่นฝืด บางทีก็พ่นไม่ถึงยอด ไม่ต้องลำบากแบบนี้อีกต่อไป แค่ใช้ด้ามพ่นยาสีส้ม ด้ามพ่นยาที่เข้าใจงานสวนจริงๆ หัวพ่นสามารถปรับละอองน้ำได้ ละอองละเอียดไม่เปลืองน้ำยา ใช้ได้ตั้งแต่แปลงผักยันต้นไม้ใหญ่ พ่นได้ตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายยอด ฉีดน้ำแรงไกล เจ็ดถึงแปด เมตร เบาจับถนัดมือ ถือนานแค่ไหนก็ไม่เมื่อย หัวพ่นปรับได้ทุกมุม ใช้ร่วมกับสายพ่นยาแรงดันสูง ยาว หนึ่งร้อย เมตร ปลายด้ามหมุนเปิดปิดได้ หัวพ่นพ่นเป็นเส้นตรง เมื่อปรับหัวพ่นจะกระจายออกเป็นละอองละเอียด จะแปลงผักสวนทุเรียน สวนผลไม้ ไร่ข้าว และโรงเรือนเกษตรก็ใช้ได้ ครอบคลุมทุกการใช้งาน วัสดุแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม มีสี่ขนาดสี่ราคา กับด้ามพ่นยาสีส้ม สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าของเรา สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดกนกออนไลน์ หรือช่องทางที่ขึ้นไว้ และสั่งซื้อออนไลน์กับ Shopee Lazada และ Modern Trade ชั้นนำทั่วไป